สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ผึ้งสาวเจียงใหม่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะพี่ผึ้งอยู่จังหวัดลำพูนค่ะ เรามาเที่ยวกันที่โครงการ ณาราศิริเฟสห้ากันนะคะ พิกัดนี้ค่ะ ห่างจากเหมืองง่าเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นเองค่ะ ใกล้โรงพยาบาลใกล้หมอจังหวัดลำพูนด้วยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ พอเราเข้ามาถึงตัวบ้านแล้วที่โรงจอดรถค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ โฟร์วีล คันใหญ่ๆนะคะ หรือว่ารถเก๋งคันเล็กๆ น่ารักน่ารัก แล้วยังเหลือพื้นที่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์และก็จักรยานได้อีกค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตรค่ะ โซนแรกของบ้านนะคะ ก็เป็นโซนรับแขกนั่นเองค่ะ ถูกออกแบบให้โล่งโปร่งสบาย มีประตูนะคะ สอง ประตูใหญ่นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างอีก สี่ จุดด้วยกันค่ะ ที่พิเศษนะคะ ทางด้านข้างเนี่ยค่ะ เรายังมีประตูเลื่อนบานใหญ่นะคะ ที่สามารถเปิดออกไปอ่ะ บ้านเนี่ยค่ะ สามารถทำสวนเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็เปิดโล่งให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือค่ะ นอกจากจะมี หน้าต่างเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้เกิดอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ ก็โซนนี้ค่ะจะเป็นโซนครัวนะคะ โซนครัวค่ะ เราก็จะมี ที่เก็บของให้คุณได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อให้ในครัวของเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีช่องเก็บของเอาไว้ให้เรานะคะ แล้วก็ยังมีซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็ยังมีหน้าต่างที่สามารถเปิดระบายอากาศเพื่อให้ในครัวเนี่ยค่ะไม่ มีกลิ่นอับนะคะ แล้วก็โซนนู้นก็ยังมีประตูนะคะ เชื่อมต่อจากครัวออกไปทางโซนหลังบ้าน ซึ่งสามารถทำเป็นครัวนอกได้อีก หรือจะทำเป็นลานซักล้างเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ หรือว่าเชื่อมต่อกับโซนสนาม ซึ่งเหลือพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะมากๆ ที่เราจะมาดีไซน์เพิ่มเติมให้กับบ้านน่าอยู่ยิ่งขึ้นตามใจของผู้ซื้อค่ะ ออกจากโซนห้องครัวมานะคะ ก่อนที่พี่ผึ้งจะพาขึ้นไปชั้นสองค่ะ อยากให้มาดูความพิเศษของตรงนี้ค่ะ เป็นระบบล็อกประตูแบบดิจิตอลนะคะ ประตูนี้ค่ะเป็นประตูที่เชื่อมต่อไปยังโซนด้านนอกที่เป็นโรงจอดรถค่ะ แล้วก่อนจะขึ้นชั้นสองค่ะ เรายังมีห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงใต้บันไดเพื่อบริการให้กับเป็นส่วนกลางของชั้นล่างค่ะ แล้วก็ยังมีโซนห้องเก็บของเล็กๆตรงนี้อีกนะคะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่พี่ผึ้งเองก็ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นสนามหญ้าข้างบ้านของเรา แล้วก็เห็นวิวทางนอกบ้านค่ะ และหน้าต่างก็ยังสามารถเปิดได้อีกเพื่อที่จะเกิดการถ่ายเทอากาศทำให้ตัวบ้านเนี่ยค่ะ เย็นสบายไม่ร้อนค่ะ และโคมไฟที่ใช้ก็เป็นแบบเรียบโมเดิร์นสไตล์ค่ะ เราขึ้นกันมาชั้นสองแล้วนะคะ โซนชั้นสองค่ะจะมีอยู่ด้วยกันสามห้องนอนค่ะสองห้องน้ำค่ะ โดยทางด้านขวามือค่ะจะมีห้องนอนเล็กขนาดเท่ากันอยู่สองห้องค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่ใช้รวมค่ะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูห้องนอนใหญ่ที่มีห้องน้ำในตัวกันค่ะ นี่เป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ซึ่งห้องนอนเนี่ยค่ะโปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ โดยเฉพาะโซนนี้ค่ะเป็นโซนระเบียงด้านหน้านะคะ ที่สามารถให้ลมพัดพาเข้ามาในห้องนอนของเราได้ด้วยนะคะ โซนถัดไปค่ะก็จะเป็นโซนที่เป็นจุดที่เราสามารถจะออกแบบเป็นโซนแต่งตัวได้ และตรงนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะถูกแบ่งโซนออกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งนะคะ และก็ใช้กระจกบานใหญ่ด้วยนะคะ ไงบ้างคะวันนี้พาชมบ้านโครงการ ณาราศิริเฟส ห้า จังหวัดลำพูนนะคะ ความพิเศษยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ วัสดุที่ใช้นะคะ ประตูต่างๆจะเป็นวัสดุ พี วี ซี เกรด เอ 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 ไม้ตรงบันไดจะเป็นเนื้อไม้ยางพารานะคะ หรือแม้แต่การทาสีก็เป็นระบบ skimming นะคะ แล้วมีการ test ความหนาแน่นของดินก่อนตอกเสาเข็มด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบปลวกนะคะ หรือว่าระบบน้ำระบบไฟบอกได้เลยว่าพร้อมมากๆ ถนนโซนหน้าบ้านค่ะ กว้างถึง เจ็ด เมตรด้วยกัน พิกัดนี้ค่ะ เพียง สอง นาทีจากแยกเหมืองง่าค่ะ แล้วก็ใกล้ Big C จังหวัดลำพูน และโรงพยาบาลใกล้หมอจังหวัดลำพูนด้วยค่ะ ราคานะคะเปิดมาถูกมากๆเลย เพราะเป็นยูนิตสุดท้ายแล้วนะคะ บนที่ดินนะคะพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ราคาเพียง สามล้านสองแสนบาทนิดๆเท่านั้นเองค่ะ ติดต่อเข้ามาตอนนี้ค่ะ เรายังมีพิเศษให้อีกนะคะ ติดต่อมาตามที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ